สวัสดีครับ ป้ายหลังวิ่ง กับมนุษย์ตะขาบนะฮะ วันนี้มากับ LiNing อีกแล้ว คู่นี้ตอนแรกทั้งผมและ เจ้าของนะฮะ เข้าใจกันว่าเป็นรุ่นรองนะครับ Essential นะฮะเป็น 2.0 Essential เพราะว่าถ่ายรูปเนี่ย ต้องสารภาพว่าสายตาไม่ดีนะฮะมองไม่ชัด แยกไม่ค่อยออกด้วยเพราะว่ารองเท้าเขาหน้าตาใกล้เคียงกัน แต่พอแกะออกมามาสำรวจมาดูแล้ว ปรากฏว่าเจ้านี่คือ พี่ชายคนโตของ คู่ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะฮะ เจ้ารองเท้าอวกาศที่ผมรีวิวไป คู่นี้ เคยมีคนรีวิวแล้วนะฮะแต่ไม่ได้บอกอาการอะไรมากมาย ก็บอกว่าเป็นรองเท้าที่อารมณ์แปลกนะครับ เด้งแปลกๆดีนะฮะ อันนี้ ในตอนแกะก็เดี๋ยว อย่างที่ให้ดูในคลิป แกะกล่องนะครับ รองเท้าดูจะเป็นคนละสไตล์ พอมาวิ่งเนี่ย ก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นรองเท้า ที่ต่างขั้วกันเลยก็ว่าได้นะฮะ คู่นี้เป็นรองเท้า firm นะครับ นุ่มแน่น firm นะฮะมีการยุบตัวน้อยให้ตัวน้อย มีอาการดีด ช่วงกลางเท้าแรงนะครับ ช่วงหน้าเท้าก็มีคือ เหมือนกับว่าแผ่น ของรุ่นนี้จะยาวไปด้านหน้ามากกว่า หรือแผ่นแข็งกว่านะฮะรุ่นที่ผมทดสอบเนี่ยมันด้านหน้าเหมือนแทบจะไม่มีแผ่นเลยนะฮะโฟมยุบเร็ว ในช่วงเลย BOF ไปแล้ว แต่คู่นี้ เป็นอาการ ไหลมากกว่านะครับ ไหลไม่ตกขอบ มีความกระด้างไหมก็ไม่ถึงกับกระด้างนะฮะไม่ได้เป็นรองเท้าหัวสั่น นะครับ ยังมีการยุบตัวได้ คนลงส้นเนี่ย จะชอบเพราะว่ามีความมั่นคง เพราะมีปีกคาร์บอนนะฮะซึ่งรุ่นของผมไม่มีนะครับ ปีกคาร์บอนตรงนี้มันยาวมาตั้งแต่ ด้านตรงกลางเลยทีเดียวนะฮะซึ่งรุ่นใหม่ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะฮะความแข็งของแผ่น ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ รุ่นนี้ก็แข็งกว่า รุ่น 2 ชัดเจนนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเช่นกันนะครับ เป็นรุ่นท็อปเลยแล้วราคาณตอนแรกที่ออกเนี่ย ราคาถึง 350 เหรียญ อเมริกันนะฮะคือราคาสูงมากเป็นรองเท้าที่ราคาสูงมาก ก็ถือว่า วิ่งได้ มันและสนุกดีแปลกดีนะครับ ต้องขอบคุณคุณเล็กนะฮะที่ส่งมาให้ทดสอบกับLiNing ที่ หน้าตาอวกาศเช่นกันนะฮะเป็นรองเท้าที่เคยฝันว่าอยากจะ ลองนะแต่ตอนนั้นรับกับราคาไม่ไหวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคู่ละ13,000หรือยังไงนะฮะณตอนนี้ราคาอาจจะจับต้องได้นะครับ แต่อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าเป็นรองเท้ารุ่นเก่าแล้วนะฮะมันมีรุ่นใหม่โผล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ